อนุบาลกาบเชิงเลืองชื่อ เกียรติระบือลือไกลใหญ่ยน สถานศึกษามุ่งพัฒนาประสิทธิผล อกชสร้างคนมีวินัย ฟ้าชมพูงามเด่นเป็นสง่า น้อมนำศาสตร์ราชาพาสุขี เป็นคนเก่งสุขสมคุณธรรมมี ปรัชญาดีการศึกษาล้ำค่ากับสิ่งใด อกชรวมพลังสรรสา
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลกาบเชิง
ฟ้าชมพูสร้างสรรค์ทันสมัย
โรงเรียนอนุบาลกาบเชิงตั้งอยู่หมู่ที่สิบเจ็ดตำบลกาบเชิง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์
แบบอย่างสร้างคนเพื่อชาติไทย
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม
เรื่องลือไกลภูมิใจชาวอกช
จัดตั้งเมื่อ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บนเนื้อที่ สามสิบ ไร่ โดยมีประวัติพอสังเขปดังนี้ โรงเรียนอนุบาลกาบเชิง เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาล ตำบลด่านสอง
บานกาบเชิงเลืองชื่อ
เป็นโรงเรียนเอกเทศ อาคารเรียนชั่วคราว เสากลมไม้แก่น
ลือไกล
พื้นกระดานขาก
ใหญ่ยน
หลังคามุงหญ้าคา เป็นอาคารเรียนเปิดโล่ง
สถานศึกษามุ่งพัฒนาประสิทธิผ
ไม่มีฝากั้นห้อง ดำรงอยู่ได้ด้วยงบประมาณประถมศึกษา
ลอกชสร้างคน
เมื่อปีพุทธศักราช
มีวินัย
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ประชาชนบ้านกาบเชิง เห็นความสำคัญของการศึกษา และอนาคตของบุตรหลาน จึงได้ย้ายมาตั้งใหม่ ติดกับทางหลวงสายสุรินทร์ช่องจอม บนเนื้อที่ สามสิบ ไร่ ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า โรงเรียนได้งบประมาณสร้างอาคารเรียน จากมูลนิธิการศึกษามิตรภาพไทยอเมริกัน เป็นอาคารเรียน สอง ชั้น แปด ห้องเรียน แบบ ศูนย์หนึ่งสี่ ของกระทรวงศึกษาธิการ และได้รับเสริมนามใหม่เป็น โรงเรียนกาบเชิงมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนกาบเชิงมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้รับประกาศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม เรื่องการเปลี่ยนชื่อสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจากโรงเรียนกาบเชิงมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เป็นโรงเรียนอนุบาลกาบเชิง อัตลักษณ์ของโรงเรียนอนุบาลกาบเชิง โรงเรียนคุณธรรม อัตลักษณ์ของผู้เรียน คุณธรรมนำความรู้ สีประจำโรงเรียน ชมพูฟ้า อักษรย่อ อกช คำขวัญประจำโรงเรียน มีคุณธรรม นำคุณภาพ ปรัชญาโรงเรียน นัตถิสิกขาสมังอัญญัง การศึกษาล้ำค่ากว่าอื่นใด ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน เป็นสัญลักษณ์ดอกบัวสีชมพู ล้อมรอบด้วยอักษรออ่าง ซึ่งมีความหมายว่า บัวสีชมพูเป็นดอกไม้ที่สูงค่านำมาบูชาพระพุทธเจ้าในครั้งพระพุทธกาลจนปัจจุบัน ซึ่งเปรียบเทียบได้กับเด็ก ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่า สัญลักษณ์อักษรออ่าง หมายถึงโรงเรียนอนุบาลที่จะช่วยกันดูแลอุ้มชูนักเรียนที่มีคุณค่านั้นก้าวหน้าต่อไป
โรงเรียนอนุบาลกาบเชิง สาม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนายมนตรีสายพญาศรีดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกาบเชิง นายบัญชาเป็นสมรักดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกาบเชิง นายชาติชายล้อมวงดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกาบเชิง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น เก้าร้อยสามสิบหก คน แบ่งเป็นนักเรียนชาย สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน และนักเรียนหญิง สี่ร้อยหกสิบสี่ คน มีบุคลากรทั้งสิ้น ห้าสิบสอง คน แบ่งเป็นข้าราชการครูจำนวน สี่สิบเอ็ด คน พนักงานราชการจำนวน สอง คน ช่างไม้สี่ จำนวน สอง คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน หนึ่ง คน อัตราจ้างจำนวน ห้า คน ดังนี้ ด้านผู้เรียนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลการทดสอบการอ่านเขียนระดับชาติ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม จำนวน หก คน ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลการประกวดผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม โดยได้รับรางวัลชนะเลิศจำนวน หนึ่ง รายการ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จำนวน หก รายการ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง จำนวน สอง รายการ รางวัลเหรียญทอง จำนวน เก้า รายการ รางวัลเหรียญเงิน จำนวน เจ็ด รายการ และรางวัลเหรียญทองแดง จำนวน หนึ่ง รายการ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักการบริหาร โรงเรียนชั้นดี รูปแบบ ลาโพแอมโมเดล โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านเกณฑ์ในระดับดี จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สี่ ดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้โรงเรียนอนุบาลกาบเชิงยังได้รับการส่งเสริมพัฒนาจากภาคีเครือข่ายและหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สนับสนุนและพัฒนาสถานศึกษา ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ในการพัฒนาเครื่องเล่นสนามเด็กเล่นเด็ก ได้รับการสนับสนุนบริจาคเงินจากผู้ปกครองและผู้มีจิตศรัทธาสมทบทุนในการก่อสร้างสระฝึกลอยตัว โรงเรียนอนุบาลกาบเชิง ซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินงานก่อสร้าง โรงเรียนอนุบาลกาบเชิงขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง สวัสดีครับ